I am on a whole nother level. Girl, he only fucked you over 'cause you let him. Girl, I guess he didn't know any better. Girl, that man didn't show any effort. Do all I can just to show you you're special. Certain it's your love that holds me together. Lately you say he been killing the vibe.
เฮ้ย อ้ายอยู่ไสวะ อ้าย เน็ต โทรถามมันดู อยู่ไสวะ
อ้ายอยู่ไสครับ อ้ายอยู่ไส หม่องเก่าครับ ครับ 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 หม่องเก่า หม่องเก่า หม่องเก่า
ไงล่ะมึง ไงล่ะมึง คิดสั้น มาส่งยา แต่อยากรวยทางลัด ตอนพ่อแม่ส่งเรียนอะ มึงไม่ตั้งใจเรียน มาส่งยา แบบมึงอะ ไปชดใช้กรรมในคุกไป สัก 10 ปีอะ มึงอะ
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหน
คนเดิมสั่งมาอีกแล้วอะ
คนเดิมเหรอ
เออ
แล้วรอบนี้มันเสียงไปวะเนี่ย
ล็อตนี้มันล็อตใหญ่เลยนะเว้ย แล้วกูเตรียมของมาแล้วด้วย กูขอได้ปะครั้งสุดท้าย
โหเพื่อน แต่กูกลัวว่ะ
ครั้งนี้ครั้งเดียวเว้ย
ก็ได้วะเพื่อนลูกกู อยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่เนี่ย พี่เขาบอกอยู่
เนี่ย ของพร้อมยังน้อง ของพร้อมหรือยัง เอามาดูก่อน ดูมาพี่ดูก่อน
เดี๋ยวดูของนี้
เฮ้ย อะไร อะไร เฮ้ย อะไร
เฮ้ย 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 อะไร เฮ้ย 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 พี่
อย่า อย่า อย่า
ทำงานผิดกฎหมายแล้วพวกมึงอะ
พี่
มึงทำมันเยอะแล้ว
ไม่เคยทำครับไม่เคยทำ
มึงเคยทำอะไรรอบนี้คาหนังคาตา
ไม่เคยทำครับไม่เคยทำ
มึงติดคุกขอตัวนี้ ไอ้แล้วพวกมึงอะ พ่อแม่ส่งมาเรียนมีเรียนแต่มาขายยา โดนกูจับวันเนี้ย พวกมึงอะไม่รอดแล้ว
กูไม่ได้ทำ
โดนกู ไม่ทำเชี่ยอะไรมึงอะฮะ ไม่ได้ทำหรอ แล้วมึงอะ
กูไม่ได้ทำ
ฮะ ไม่ทำเชี่ยอะไร ไม่ได้ทำเชี่ยอะไรฮะ ไม่ได้ทำหรอ สายบอกมาจับได้คาหนังคาตา ล็อตใหญ่หรอ เดี๋ยวกับพวกมึงอะ ไปอยู่ฝั่งทนไป เดี๋ยวมึงได้รู้ เฮ้ยมึงมาไงเนี่ย
กูโดนตำรวจจับว่ะแม่ง กูโดนพวกขายยาแม่งขายกูไอ้เหี้ย
ใช่เหรอวะวันนี้กูเห็นมีเข้าใหม่สองคนไม่เหรอพวกคดีค้ายา
เฮ้ยมันใช่เหรอวะ
ใช่พวกนั้นปะ
เฮ้ยกูว่าใช่แน่เลยไอ้เหี้ยไปดิ
เฮ้ยเน็ตพวกนั้นหรือเปล่าวะไอสัตว์ที่มันขายเราอะเน็ตเคลียร์ดิ
เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่หรือเปล่าวะ
เดี๋ยวมึงเฮ้ย
เฮ้ย
พวกมึงทำอะไรลงไป ฮะไอ้เชี่ยน่ะตายเลยฮะ
ไม่ใช่ผมครับไม่ใช่ผม
ใครทำ กูให้เวลาสารภาพ
ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยทำ
มึงทำเหรอ
ไม่ได้ทำครับไม่ได้ทำไอ้นี่ครับไอ้นี่ไอ้นี่
ฮะ ฮะ ฮะ
ไอ้นี่ครับ
ฮะ ฮะ
ไอ้เหี้ยนี่มันทำครับไอ้นี่
ไม่ทำเหรอ ฮะ มึงอะ ทำอะไรอ้วน
ผมไม่ได้ทำครับผมไม่ได้ทำ
ฮะ ไม่ทำเหรอฮะ ไม่ทำเหรอ ฮะไม่ทำเหรอ ฮะแล้วมึงอะ มาก่อนเขา พวกมึงอะ มึงมาเปรี้ยวเลยนะ แล้วมึงอะฮะเพื่อนมึงตายเนี่ยฮะ ฮะ พวกมึงอะ จับส่งไปอยู่คุกเลย แยกกันไปไม่ต้องตีกัน อย่าให้มีอีกรอบสอง งั้นน่ะกว่าพวกมึงตาย
เฮ้ยมึงทำเพื่อนกูเหรอไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้สัตว์ เฮ้ย
ทางแยกแตกลายของชายวัยหนุ่ม เขามาจับกุม หัวใจผมไว้ในนั้น ด้วยความไม่คิด ต้องทำให้คุณผิดหวัง นั่งมองเพียงภาพความหลัง เพียงหวังจะเป็นคนใหม่
ไม่ได้ทำ
ทางแยกแตกลายของคนใจแตก ผมโดนเปลี่ยนแปลง
กูเชี่ยเลยเนี่ย
เปลี่ยนไปเพราะในห้องนั้น จาก
ไอ้เหี้ย
ที่ขัง
กูคุ้มถึงศอกแม่งเลยโว้
เป็นความมืดดำ ความเลวที่
เหี้ยรับเลยรับเลย
เพราะผมรักคุณเกินไป
แตกแตกแตก
ใส่ตวนเอา
เอาเลย
นับ
ไว้ขังตัวขังใจผมไว้ในนั้น
หนึ่ง สามไม่ไหวเลย
ใส่กลอนเอาไว้
เอ็ม 150แจก3เกม
ให้ตายให้ไว้ในนั้น
แม่งสองมันเพื่อ
ยินยอมจะมอบชีวัน
เอามาเลยมาเลย
กำลังได้ไหมเอาไหมเอาไหม
เรือนนั้นเรือนรักเรือนตาย
เอาฉากใหม่เลยกำลังจะพัก
โลกว่างดับไปพร้อมไกลปืนลั่น ผมโดนดักฝัน ดักใจไว้ในห้องขัง
แล้วมึงจะชนกูทำไม
คำที่คิด ส่งไปไม่ถึงสักครั้ง
เฮ้ย โอ้ยให้กูถ่ายยังเนี่ย
จนเมื่อกระดาษมันพัง ลอยไปไม่ถึงใจคุณ
อะไรมึงอะไรเนี่ย งงว่ะไอ้เหี้ย
สองตอนนั้นบอกว่า เฮ้ยเดี๋ยวมึงต้องพูดดิไอ้สัตว์
โอ้ยไอ้เหี้ย
ใส่ตวนเอาไว้ขังตัวขังใจผมไว้ในนั้น
เฮ้ยตัดได้ตัดได้ไม่ มึง กูบอกตั้งแต่ใช่เหรอวะแม่งควรเดินมาแล้วไอ้เหี้ย
ไม่กูรู้จัก
พี่เขาสั่งมาอีกแล้วอะ
ให้ตายให้ไว้ในนั้น
ถามหาไม่ได้ไหน
ชีวันเรือนจำเรือนนั้นเรือนรักเรือนตาย
แหมเพื่อนที่มึงคิดว่าพึ่งพาได้อะ
ทางแยกแตกลายของชายวัยหนุ่ม
ตอนนี้มันหนีมึงไปหมดแล้วนะ อะไรชีวิตกูเจ็บเพื่อนกูโอ้
ผมโดนจับ
ชีวิตกูเจ็บ
จากคนที่มีความรัก สี่ห้องดวงใจ ห้องไหนให้คุณเท่านั้น ยินยอมจะมอบชีวันเรือนจำสุดท้ายของคนใจแตก
ไอ้เหี้ยมึงตก
ใส่ตัวเอาไว้ขังตัวขังใจผมไว้ในนั้น
แม่มึงเอามาพูด กูลืมเลย พูดอะไรวะ เป็นไงล่ะเพื่อนไม่ทิ้งกัน เพื่อนที่มึงคิดว่าพึ่งพาได้
ใส่กลอนเอาไว้ให้ตัวให้ตายให้ไว้ในนั้น
มัน หนีหมดแล้วล่ะนะ
ยินยอมจะมอบชีวันเรือนจำเรือนนั้นเรือนรักเรือนตา
เป็นไงล่ะเพื่อนที่มึงคิดว่าพึ่งพาได้มันหนีไปหมดแล้วล่ะนะพูดแล้วเพื่อนกูเจ็บชีวิตมึงจบ
ย ใส่ตวนเอาไว้ให้ตัวให้ตายให้ไว้ในนั้น
ทำของโคตรเซียว อะไร ปั๊บ
ใส่กลอนเอาไว้ให้ตัวให้ตายให้ไว้
รอบนี้รอบใหญ่ พี่เขาสั่ง อยู่มาแพ้เราควรรู้ดี
น้ำไปกัน
ของพร้อมแล้วเหรอเพื่อน
ยินยอมจะมอบชีวันเรือนจำเรือนนั้นเรือนรัก
ของพร้อมแล้ว แต่พี่เขาบอกว่าอยากได้กับมึงว่ะ
ตาย
มึงไปเอามาจากไหน กูปลูก ใหญ่นะ ว่ามันเสี่ยงไปว่ะ เราอาจจะโดนนะเว้ย กูเตรียมมาแล้วนะเว้ย พี่เขาบอกว่าอยากได้กับมือ
นี่คุณตำรวจนี่ไม่ใช่รถผมนี่มันรถเพื่อนผมนี่
เพื่อนมึงอยู่ไหน เรียกเพื่อนมาดิ
เพื่อนผม มันไปเติมน้ำมันนี่
ใส่ตรวนเอาไว้ให้ตัวให้ตายให้ไว้ในนั้น ใส่กลอนเอาไว้ให้ตัวให้ตายให้ไว้ในนั้น ยินยอมจะมอบชีวัน เรือนจำเรือนนั้นเรือนรักเรือนตาย